วันนี้มีหอยนางรมแล้วก็หอยแครงนะครับ
สวัสดีครับผม วันนี้พามากินยำหอยครับ
หอยสองหอย
อ่า
ยำหอย
แซ่บสุดในย่านอุดมสุขต้องเออายำครับผม
ต้องเอยำโดย
พ่อค้าสุดหล่อแม่ค้าสุดสวยครับมื้อนี้พ่อค้ายำให้กินเองนะครับ
ยำกินเองนะครับ เอาน้ำยำปลาร้าบ่ครับ
ปลาร้าครับปลาร้าขอแซ่บๆด้วยครับ
ปลาร้าบ่ เฮ้ย
โอ้หอย
แซ่บไปแล้ว ต้องห่วงครับ
หอยสดๆครับ
หอยสดๆมึงนี่เคยเห็นแนวแกงหอยป่ะครับนี่แกงหอย
หอยสดๆสด นี่บ่แนวแกะหอย
แมนครับแมนเดี๋ยวให้เบิ้งอ่ะเอาทางนี้นี่นี่แนวแกงหอย
มา คือว่าแกคือว่าแกง่ายเนี่ยหอยเนี่ย
ง่ายง่ายง่าย ง่ายง่ายๆสะอาดสะอาด
มื้อนี้พ่อค้ายำให้กินเองครับ
นะครับพ่อค้ามักหอย
พ่อค้ามากินหอยครับผม
เออ กินย่ำหอยตัวเนาะ
ว่าถ้าเห็นหอยแล่นใส่รถ
ก็ได้เด้ ของมัก
เออ
นะครับ
หอยสดด้วยครับบ่แม่นหอยเน่า
หอยสด สดหอยสดหอยสด อ่ะ นี่เข้า
เดี๋ยวลงไปนะ
มันมีย่ำหอยไอ้นางรมเขาก็สิใส่นี่นิดนึง
ใส่ยังเนี่ยครับ พริกเผา
อ่า พริกเผาพริกเผาครับพริกเผา
เผา
เผา เออพริกเผาเพราะว่ามันเป็นสูตรของทางเรานะครับเราจะใช้น้ำยำสูตรปลาร้า
น้ำยำสูตรเด็ดนะครับ น้ำยำสูตรเด็ดนะครับต้องเออายำนะครับเออายำมี
แมนแมน ก็ต้องใส่ซีฟู้ดนะครับของของร้านเขาสิบ่ใส่ซีฟู้ด
มีน้ำยำขายนะครับ
อ่าบางบางนี่ ของเขาสิบ่ใส่ซีฟู้ดครับสิใส่แบบ แบบนี้แบบนี้ สวัสดีครับลูกค้ารับอะไรดีครับผมอืมนั่นสิครับ เขาก็จะใส่บักนาวจังหน่อย แวะดูเมนูก่อนนะครับ ยำวุ้นเส้นยำมาม่ายำทะเลมีนะครับผม สั่งได้นะครับ นี่ครับ นี่นี่ห่อยใส่สิครับ หอยหอยตัวเป็นเป่งครับ สองหอยยำสองหอยครับ นี่หอยที่สอง ยำสองหอย
มาใส่จานมาใส่จานมา
เป็นเสร็จเรียบร้อย ครับผม ลองกินใช่ ดีครับคุณลูกค้าครับรับอะไรดีครับท็อปปิ้งท็อปปิ้ง นะครับนี
ท็อปปิ้งนิดนึงนะครับอันนี้มีใส่อะไรบ้างครับ
มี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 อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีท็อปปิ้ง นี่จุก เดี๋ยวเอาช้อนให้จ้า
เรียบร้อยแล้วครับผม
ต้องกินไหมครับ
ซ่อม อันนี้สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดของทางร้านเออายำครับผมเบิ่งพ่อค้ากินรถไปเนี่ยพ่อค้าชิมก่อนเลย
พอพอค่ะ พอค่ะกินก่อน พอค่ะกินก่อนเนาะ
เออเป็นไง
จะเป็นไงเนาะ
โต เอ้ย ย่ำเองขายเองจีว่าบ่แซ่บกับบ่คือเนาะ
แมนครับ
<laughs> แซ่บดีครับผมแซ่บดี
แต่ไปกินเอง
อันนี้บ่เสียมาล่องเลยครับย่านอุดมสุข ตลาดอุดมสุขนะครับกับเออายำ
ได้ไปครับพวกเนี้ย
นะครับผม